วัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็มารีวิวนะครับ ปัตตาเลี่ยนที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ก็คือเป็น ซี เค แอล นะครับ สอง หกศูนย์ศูนย์ นะครับ น่าจะรุ่นนี้นะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ตัวนี้เป็นปัตตาเลี่ยนที่ ผมสั่งมาในเจนแรกๆเลยนะครับ ที่ที่มันมีขายนะครับ เริ่มขายนะ ซึ่งเจนแรกๆเนี่ยแบตจะแบบแรงมากครับผม แบบเหมือนเหมือนแบบเขาเขาทำแบตออกมาแบบดีมากเลยนะ นะไม่เหมือนเจนเดี๋ยวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะ นะครับ อันนี้คือตัวที่ผมใช้อยู่นะครับ ใช้ประจำนะครับ ใช้ขึ้นทรงตัดจบเสร็จในครั้งเดียวนะครับ แต่ฟันจะเป็นของวอนนะครับ ของวอนนะครับ ผมจะเปลี่ยนนะ ผมไม่ใช่ ผมไม่ได้เอาฟันเดิมๆนะครับ เป็นฟันที่มาจากโรงงานของเขานะครับ ผมจะเปลี่ยนฟันเป็นฟันของวอนนะครับ อันนี้จะคมแบบชนิดพิเศษเลยนะครับ ขึ้นทรง คนผมหนานะครับ คนผมที่แบบ ผมเส้นใหญ่นะครับ อันนี้คือผ่านฉลุยนะครับ นี่ขนาดเป็นฟันเฟสสองชั้นนะครับ ฟันเฟสสองชั้นเนี่ยผ่านฉลุยนะครับ คือมันแรงมากนะครับทุกคน เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ฟังเสียงนะ เห็นไหมครับ คือมันแรงมากนะครับทุกคน มันแรงจริงๆนะครับ มันไม่เหมือนแบบที่ เจนล่าสุดนะ เจนล่าสุดเนี่ยมัน มันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะครับ แต่มันก็แรงอยู่ แต่มันไม่แรงเท่านี้ นี่ครับ เจนล่าสุดเนี่ยเยอะเลยนะครับ ซี เค แอล นะ อยากจะสั่งก็ใต้ลิงก์ได้นะ แต่ไม่แน่ใจว่าผมจะจะขายไหม <laughs> ไม่แน่ใจนะ ถ้าขายก็ดูลิงก์เอา เอาเด้อ ถ้ามันมีลิงก์ก็แสดงว่าซื้อได้อยู่ ถ้าไม่มีลิงก์ก็ไม่ต้องซื้อ <laughs> อันนี้ก็เป็นปัตเตอร์เลียนที่ผมใช้อยู่นะครับ ตอนนี้นะ หลายคนอาจจะอยากรู้นะครับว่าผมใช้ปัตเตอร์เลียนอะไร ยี่ห้ออะไร ก็เนี่ยครับ ซี เค แอล ตัวนี้นะครับ สองหกศูนย์ศูนย์ นะครับ ที่ผมใช้ประจำนะ คือซึ่งมันมันแรงมากเลยนะครับ ตัวนี้ ฮะ โอเค ก็ เดี๋ยวถ้าหากมีคำถามอะไรอยากจะให้ผม มาตอบคำถามก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับ เดี๋ยวผมมาคอมเมนต์ตอบทีหลังนะ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย see you.